สวัสดีผมตอนนี้ก็อยู่กับมิสไฟนะครับผม หลายๆคนนะครับสงสัยลูกถีบของทาเครุนะครับผมว่ามันคือลูกอะไรทำไมมันถึงโดนแล้วมันถึงเจ็บ คนโดนมาสำออยหรือเปล่าหรือมันเจ็บจริงหรือเปล่านะครับผมก็ในฐานะที่คุณปีเตอร์เดนแมนเขาก็ฝึกซ้อมคาราเต้เคียวคุชินมานะแล้วก็ทาเครุเขาก็เป็นคาราเต้ด้วยอาจจะเป็นคาราเต้เคียวคุชินด้วยซ้ำนะเพราะสายต่อสู้ของญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาก็จะฝึกกันใช่ป่ะผมอยากรู้ว่าลูกนี้เขาเรียกว่าลูกถีบอะไรครับ
จริงๆไม่มีชื่อลูกถีบเพราะไม่ใช่ลูกถีบนะฮะจริงๆมันคือเตะครับผม
ฮะ
คือใช่
เตะเหรอ
มันคือเตะครับ
อย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่คือถีบเนี่ยถ้าเราคิดไปเป็นหมัดนะครับถ้าสมมุติว่าผลักคือถีบนะฮะสมมุติเราใช้มือถีบอย่างนี้นี่คือถีบนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ถีบอันเนี้ยคือต่อย ใช่ไหม
เก่งรอ
ฉะนั้นคือของทาเครุเขาไม่ได้ถีบแบบนี้นะฮะแต่ว่าเขาเตะอย่างเงี้ยครับเนี่ย อย่างเงี้ยครับคือมันจะไม่ได้ปลิวนะฮะแต่มันจะเจ็บเหมือนหมัดอย่างเงี้ยครับเนี่ยเขาจะยกขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเขาจะใช้ตรงนี้ครับแล้วก็จิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าไมอะภาษาญี่ปุ่นแปลว่าข้างหน้านะครับเกรี่แปลว่าเตะอันนี้เขาเรียกว่าลูกเตะลูกเตะข้างหน้าครับผมอย่างเงี้ยครับเนี่ย แต่คือถ้าเป็นลูกถีบมันก็จะ แบบนี้ครับผม
โอเคครับ รู้แล้วนะผมอันนี้คือไม่ใช่ลูกถีบนะอันนี้คือการเตะชนิดหนึ่งนะครับผมในการเตะแบบคาราเต้นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้
ครับ ไมอะเกรี่ไมอะด้านหน้าเกรี่ลูกเตะครับผม
เตะแบบเตะจากด้านหน้าโอเค
ใช่ครับผม
นะครับก็ใครที่สงสัย ลูกเตะนั้นของทาเครุครับปีเตอร์แมนก็มาไขข้อสงสัยแล้วนะครับผมก็เอาไปฝึกซ้อมกันนะผมว่าลูกเนี้ยผมว่าโดนคุณบ่อยทุกคนนะโดนบ่อยลูกเนี้ยของคุณเนี่ยรู้พิษสงกันดีผมเลยรู้ว่ามันจุกจริงนะ
มันดูไม่เจ็บนะครับเพราะมันไม่ได้กระเด็นนะฮะแต่เหมือนหมัดนะครับคือต่อยก็ไม่ได้กระเด็นแต่เจ็บอะครับผม
ใช่ โอเคครับใครอยากรู้ทริคอะไรก็เม้นมาได้เลยนะครับผม
โอเคครับผมครับ